あなたの声が届けて切なボリュームが上がる。
แม้แกจะลงนรกแล้วแต่ก็จำเอาไว้ให้ดี ชื่อของดาบนี้ก็คือ เท้าสั้น นั่นคือชื่อดาบเวทที่ใช้ฆ่าแกไงล่ะ ตอนที่ 9 งดงาม เป็นดาบเวทแต่ยังแยกส่วนได้ จะควบคุมดาบนี้ได้มีเพียงต้องใช้มานางั้นสินะ ก็ไม่แปลกที่แกจะรู้ บุกเข้ามาลึกขนาดนี้แกเองก็คงใช้มานาได้อยู่แล้ว แต่ทั้งที่แกใช้มานาได้เหมือนกับพวกเรา ทำไมถึงบุกเข้ามาโจมตีไม้แกสิทธิ์แห่งการปลดปล่อยกันล่ะ คำสอน คำสอนของพวกเรามันมีอะไรที่มันไม่จริงกันล่ะ ผู้ใช้มานาได้นั้นสูงส่ง คนที่ใช้มานาไม่ได้นั้นต่ำต้อยมันมีตรงไหนที่ไม่เป็นจริงกันล่ะ รอยแผลนั่น มันเป็นรอยพิษจากการใช้มานาไม่ใช่หรือไง นั่นเป็นคำเรียกที่โง่ที่สุดเท่าที่ข้าเคยได้ยินมาเลย นี่คือสัญลักษณ์ของผู้ที่ได้รับพรต่างหาก แผลเป็นศักดิ์สิทธิ์ไงล่ะ มานาเป็นรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นรูปแบบที่สูงสุดของพลังงาน ยกระดับเปลี่ยนแปลงทำลายรักษา ด้วยพลังของมานาไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ แต่ว่านะ ในโลกนี่น่ะยังมีผู้ที่โง่เขลาบ้าปัญญาที่ไม่เข้าใจความงดงามของแผลเป็นศักดิ์สิทธิ์แถมยังมองด้วยความเกลียดชัง ทั้งที่พวกมันเองก็ไม่ได้มีมานาอะไรสักนิด พวกสวะน่าสมเพช ไม้กายสิทธิ์แห่งการปลดปล่อยของพวกเรา รับหน้าที่คัดแยกผู้คนที่ทรงคุณค่ากับพวกขยะพวกนั้น ที่พวกเราโดนมาแปลกแยกเพราะพวกเราด้อยกว่าเหรอ ไม่ คนที่ต่ำต้อยกว่าก็คือพวกมันต่างหาก พวกเรามีสิทธิ์ที่จะแค้นเป็นพวกเราต่างหากที่ควรจะปกครองพวกมัน แกเองก็ใช้มานาได้น่าจะเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมล่ะเข้ามาร่วมกับพวกเราซะดีกว่าน่า แต่ถ้าปฏิเสธแล้วก็แกคงต้องตายอยู่ที่นี่นั่นแหละ ภาพเสร็จหรือยัง อะ พวกแกจะคิดยังไงมันก็เรื่องของพวกแกสิมาพูดให้ฉันฟังทำไม ไม่อยากจะฟังตั้งแต่แรกแล้ว ดูมันพูดเข้า อยากตายงั้นสินะ ก็ได้ ถ้างั้นก็ตายไปซะ เสียเวลาฟังจริงๆ ถ้ารู้ว่าจะไร้สาระขนาดนี้ไม่ฟังตั้งแต่แรกก็ดี ว่าไงนะ จะพูดยังไงก็ตามแต่ใจแก ยังไงก็ขอยินดีต้อนรับสู่ความตายที่ไม่มีวันหวนกลับ จะทำได้ก็ลองดูสิ อะไรกัน ไอเวรนี่ ก็แกมีเป้าหมายจะแลกชีวิตกับฉันตั้งแต่แรกแล้วสินะ ไอเวรเอ้ย เปล่า แค่ไม่เห็นมีความจำเป็นต้องหลบ ยังไงฉันก็รักษาตัวเองได้ในพริบตาอยู่แล้ว บาดแผลสมานกันทันที ไอ้ปริมาตรมานาที่ผิดปกติมาอะไรกัน นี่นะเหรอ ก็ไม่มีอะไรแปลกนี่ ฉันมีมานาที่ไม่สิ้นสุด เรื่องแค่นี้ทำได้อยู่แล้ว ไม่สิ้นสุด ไอ้แผลบนหน้าของแกน่ะ มันไม่ใช่เครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอก มันก็แค่ผลกระทบของคนโง่ที่ใช้มานาเกินขีดจำกัดของร่างกาย อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย แกไม่ได้พิเศษอะไรเลย งดงามมาก เฮ้อ เอ๊ะ มีอะไรพุ่งมาน่ะ นะมาดูคุ้นๆนะครับ นะท่านโทมา มีผู้บุกรุก เป็นไปยังไง โทมาแพ้เหรอ ผู้ก่อตั้งกับแม่มดแห่งภัยพิบัติอยู่ที่นี่หรือเปล่า หืม เด็กนั่นเหรอ ยินดีต้อนรับค่ะ โอนิซัง ฉันชื่อโซเฟีย แม่มดแห่งภัยพิบัติค่ะ การพบกันครั้งแรกของอดีตผู้กล้ากับแม่มดแห่งภัยพิบัติ ตอนหน้าการต่อสู้จะดุเดือดแค่ไหนโปรดติดตามชมตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สามารถไปติดตามเพจผู้แปลได้ที่แปลเองก็ได้ว่า V2 แล้วพบกันใหม่ครับ